อ๋อครับเดินทางแล้วครับพี่น้องเอ้ย ใกล้ปีใหม่แล้วครับ เดินทางก็ตามวิถีชีวิตของแต่ละคนนะครับ พี่น้องเอ้ย รถคันนี้มัน เปิดไฟสูงเลยนะ บ่มืดตายเนาะ มัน มืดแล้ว <coughs> เอ้าคือรถนายกสิวะ ไปไสมาวะ เห็นไปแต่เมื่อวานเนี่ย ถนนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ารถใหญ่มันยังแล่นอยู่ติว่าเขาเซาแล่นแล้ว นี่ มื้อสุดท้ายดิมื้อไปลาวดิ เออว่ะ เนี่ยมาอยู่รถทัวร์ อืม ทัวร์มันแล่นเร็วคักพุ่นน่ะ โอ้
มันใช่บ่
ฮะ
มันใช่แอร์บ่
มอเตอร์ไซค์สีขาว โอเคครับพี่น้อง เจอกันครับ ครับสวัสดีครับ โอเคเปิดไฟแสงสีถนนใหญ่ คนเบิ่ง ไฟแสงสีไฟแสงสีพี่น้อง อากาศเย็นๆหนาวๆนี่กินปลาทูกีทาไข่ร้อนๆแซ่บๆเนาะ มันอยู่บ้านย่านี่ว้ายย่าปลาทูกีทาไข่สุกิน <coughs> เขาเห็นอยู่ในผู้ใดถ่ายมาบุ อ่า อีแพ้วธิดาแพ้วธิดากินเนี่ย คิดพ้อย่าป๊าบโลดเขาย่าปั้นแบบนั้นน่ะปลาทูกีทาไข่ใส่ไม้ยาวๆ จี้ โอ้ยแย่งกันกินนี่โอ้ไม่หยังโอ้หมา
<laughs>
โอ้
อันตรายเลยเนี่ย
เออมันย่างเนี่ยมันแล่นข้ามถนนย่างนำก้นกันเห็นบ่เนี่ยเพิ่นนี่บ่กล้าไปเด้บัดนี้เห็นไฟรถมาเนี่ยสองตัวบ่กล้าไปแต่ว่าเพิ่นนั่นไปแล้ว
คนขับรถ แต่ความเร็ว
รถสีขาว โอเคครับเดินทางครับเดินทางกำลังเดินทางพี่น้องครับ บ่ได้ถ่ายหลายมื้อแล้วลงมื้อนี้ มื้อเช้า การเดินทาง
ลางคนเขาเจ้าก็เราก็ลงก็มี ไปหลังหมู่จั่ง จั่งรถบ่ติด
เบิ่งรถคันนั้นไปจอดมืดๆ โอ้ไปจอดไว้จั่งซั้นเนาะ โอเคครับพี่น้อง